สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้านายไม่อยู่เจ้าเหมียวต้องกลายเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพลูกชายและแมวอยู่ด้วยกันในกลุ่ม Cats and Dogs Rescue Philippines ความน่ารักของมันทำให้โพสต์นี้มียอดไลค์สูงถึง 8,000 ยอดแชร์กว่า 5,000 เลยทีเดียวโดยเธอเล่าว่าเนื่องจากเธอกับสามีต้องออกไปซื้อของใช้ให้ลูกน้อยแบบกระทันหันจึงจำเป็นต้องปล่อยให้ลูกนอนอยู่บ้านกับเจ้าเหมียวแต่เมื่อทั้งคู่กลับมาบ้านก็ต้องประหลาดใจหลังพบปฏิกิริยาของเจ้าเหมียวที่ปฏิบัติต่อลูกน้อยถึงกับต้องถ่ายภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำเลยทีเดียวเจ้าเหมียวตัวนี้มีชื่อว่าคีอานูมันดูแลลูกของเธอดีมากคอยนั่งอยู่ข้างๆหนูน้อยไม่ห่างกายแค่นั้นยังไม่พอมันยังคอยป้อนจุกนมและยื่นขามากอดอีกด้วยขณะที่ถ่ายรูปไปใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มแถมยังบอกว่าเมื่อเปิดภาพนี้ดูทีไรเธออยากร้องไห้ออกมาทุกครั้งสาเหตุที่เธอแชร์รูปภาพเหล่านี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและมีความจงรักภักดีต่อเจ้านายของมันนอกจากนี้ยังต้องการให้ผู้คนที่เห็นภาพนี้ยิ้มไปกับเธอจะได้มีพลังงานบวกท่ามกลางความเครียดจากการเผชิญกับอาการชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์เป็นจำนวนมากบางคนกังวลว่าทารกจะได้รับอันตรายจากสัตว์เลี้ยงแต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความรักที่เจ้าคีอานูมีต่อเด็กน้อยพร้อมกับบอกให้เธอจ่ายค่าจ้างเป็นอาหารเม็ดให้มันอีกด้วยถือเป็นเรื่องราวดีๆที่สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นหัวใจให้กับใครหลายคน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ